ค่ะท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้ค่ะเรายังคงเกาะติดกับข้อเรียกร้องของม็อบสามข้อด้วยกันนะคะนั่นก็คือเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและองคาพยพลาออกนะคะสองค่ะให้มีการเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อเกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและก็สามให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะโฟกัสไปที่ข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นลาออกเป็นการเฉพาะเลยนะคะโดยเราจะเห็นได้จากในการชุมนุมค่ะของกลุ่มม็อบคณะราษฎรที่ออกมาขับไล่นายกรัฐมนตรีควบคู่กันไปกับการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อมีการเรียกร้องนะคะให้นายกรัฐมนตรีนั้นลาออกเลยค่ะโดยที่ตัวนายกรัฐมนตรีเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะว่าจะทำตามข้อเรียกร้องของม็อบหรือไม่แต่ปรากฏค่ะว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่งในสภาก็เตรียมตัวแล้วนะคะเรียกว่าแต่งตัวรอเลยละค่ะและก็เตรียมตัวตายตัวแทนเอาไว้ด้วยที่จะให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากพลเอกประยุทธ์แล้วล่ะค่ะโดยนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นกล่าวว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นไปตามกติกาก่อนโดยต้องมีการเสนอชื่อตามรายชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้นเคยยื่นเอาไว้ค่ะและพรรคเพื่อไทยเองนะคะเราก็ต้องเลือกคนดีที่สุดซึ่งนั่นก็คือนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั่นเองค่ะค่ะท่านผู้ชมคะยังไงก็ตามนะคะเป็นที่น่าสังเกตเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะเป็นที่รับรู้กันว่าพรรคเพื่อไทยนั้นมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ในช่วงของการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยสามคนด้วยกันนะคะก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นายชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็นายชัยเกษมนิติสิริแต่ทำไมพรรคเพื่อไทยนะคะถึงมีการเอ่ยชื่อผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพียงคนเดียวเท่านั้นชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์ชื่อของนายชัชชาตินั้นหายไปไหนทำไมไม่ถูกเอ่ยถึงนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงภายในของพรรคเพื่อไทยแบบสายฟ้าฟาดที่ถูกพูดถึงกันไม่จบไม่สิ้นเมื่อช่วงนะคะต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแท้ที่จริงแล้วมันจะเป็นแค่เพียงปฏิบัติการในการเขี่ยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ทิ้งเท่านั้นคือไม่ได้มุ่งหวังอะไรไปมากกว่านี้นะคะกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเพราะต้องอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมคะว่าหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยนั้นยังคงเป็นคนเดิมค่ะที่ชื่อนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสรุปแล้วนะคะก็คือถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นลาออกจริงนะคะพร้อมกับคณะรัฐมนตรีชื่อของนายชัยเกษมนิติสิริค่ะก็จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมกับนะคะที่จะมีพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐบาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็ต้องมองต่อไปแล้วค่ะว่าเมื่อมีพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วถามว่าปัญหาทุกอย่างนั้นมันจะจบลงจริงหรือไม่ เพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลใหม่จะต้องทำนะคะ นั่นก็คือต้องมีการปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของม็อบแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามเอาผิดทางกฎหมายกับแกนนำม็อบทุกคนนะคะ ซึ่งมันก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ละเมิดต่อข้อกฎหมายเลยทีเดียว และก็สองค่ะ ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยยึดเอาร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอหรือว่าฉบับภาคประชาชนเท่านั้น โดยที่ม็อบไม่สนใจนะคะว่าสภาจะว่าอย่างไร สภาจะมีมติออกมาอย่างไร แล้วก็สามค่ะ จะต้องมีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์โดยทันที โดยที่ไม่สนใจนะคะว่ากลุ่มคนรักสถาบันนั้นเขาจะเห็นด้วยหรือไม่ เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมคะ ไม่ว่าใครก็ตามค่ะ ที่เข้ามาเป็นรัฐบาลในเวลานี้ไม่ง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสถานการณ์ของประเทศในเวลานี้นั้น มันเปรียบเสมือนกับการเดินอยู่บนเส้นด้าย ที่มีโอกาสที่จะตกลงไปยังเหวได้ทุกขณะค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย